ครับ สวัสดีครับ พบกับอิแตะ พาซิ่งครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาชมการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ยี่ห้อหยังก็บ่รู้คือกันครับ บ่ได้ถามเจ้าของเพิ่น หลังจากที่ทำการขุดร่อง ทำเป็นคูเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาเป็นการปลูกมะพร้าวครับ นี่เพิ่นก็ปลูกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับ มาชมกันว่าวิธีการปลูกของอาทิตย์เพิ่นปลูกมาเป็นลักษณะไหน โซนนี้จะเป็นโละนาถิ่มครับ อยู่ประมาณพื้นที่ 3 ไร่ครับ พื้นที่อยู่ประมาณ 3 ไร่ ก็โละจากเป็นนาขึ้นมาเป็นการปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ ของสมเจต สิงห์ทองครับ หรือเรียกกันว่าอาวทิดน้อยครับ สมเจต สิงห์ทอง ของอาวทิดน้อยครับ ของผู้บ่าวสมเจตเพิ่น ในการลงทุนขุดพื้นที่นาขึ้นมาเป็นร่อง บัดนี้เพิ่นก็ได้ทำการปลูกต้นมะพร้าวครับ ปลูกต้นมะพร้าว ผมจะให้เบิ่งวิธีการปลูกต้นมะพร้าวของสมเจต สิงห์ทองเนาะครับ นี่ครับ หลุมนี้ก็จะเป็นการปลูกเฉียงหันให้มันล้มไปทางทิศตะวันออกครับ ให้มันรับแสงขึ้นมาจากพุ้น จากทิศตะวันออก เอิ้นว่าทิศหยังก็บ่ฮู้กันแหล้ว ฮู้แต่ว่าของอาวทิดเจต สมเจต สิงห์ทอง ครับ ต้นมะพร้าวบ่ได้ปลูกตั้งครับ ปลูกนอนครับ ปลูกมะพร้าวปลูกนอน แต่บ่รู้ว่าพันธุ์หยังครับ ว่าพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม สั่งในเฟซครับ สั่งในเฟซ นี่ครับ เพิ่นปลูกสลับครับ ความห่างก็อยู่ประมาณ 3 เมตรครับ ประมาณ 3 เมตรได้ แต่ละต้น แต่ปลูกเป็นรูปร่างสลับครับ คันคูก็จะกว้างอยู่ประมาณ 2 เมตร ปลูกสลับกันอยู่ประมาณ 3 เมตรครับ ลงปลูกเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝนก็ได้กระหน่ำลงมานำครับ เพิ่นก็ เมื่อวันก่อนนี่ฝนตก ฝนตกในวันที่ 14 ตกวันวาเลนไทน์พอดีมั้งครับ ฝนตก 13 หรือ 14 นี่ผมจำบ่ได้ ฝนก็ได้กระหน่ำลงมา แต่ในร่องเพิ่นบ่ทันมีน้ำครับ แต่เพิ่นใส่แสงโซลาร์เซลล์อยู่พู้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม เพิ่นติดตั้งแสงพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ซับเมิร์ส ดูดน้ำ มีถังหยังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใกล้ๆ พาย่างชมการปลูก วิธีปลูกครับ ให้ต้นมะพร้าวได้รับแสงจากทิศตะวันออกครับ แสงพระอาทิตย์ขึ้นมา ปลูกให้เป็นแนวนอนครับ บ่ได้ปลูกตั้งครับ ไม่ได้ปลูกตรงๆ นะครับ เวลาปลูกเพิ่นก็สลับครับ สลับต้นมะพร้าว เพิ่นก็สิมีฝุ่นมีหยังฮองพื้นของเพิ่นแหละครับนี่ มะพร้าวตอนนี้ก็เปลี่ยนจากที่นากันหลายเจ้าแล้วครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสระใหญ่อีกของเจ้าหนึ่งครับ ติดๆ กันกับของท่านสมเจต สิงห์ทองนี่แหละครับ ก็ทำการจะไว้แต่ปลูกต้นมะพร้าวคือกันครับ ขุดร่อง ขุดร่องทำเป็นเกษตร ไม่ทำนาแล้วครับ ไม่ทำนา ก็มาปลูกเป็นมะพร้าวครับ ของสมเจตนี่ก็กำลังแตกขึ้นโกโก้ครับ สายน้ำเตรียมพร้อมครับ สายน้ำเตรียมพร้อม ปีนี้บ่เฮ็ดนาครับ เลิกทำนา ปลูกต้นมะพร้าวยั่งยืนนะ ปลูกแนวที่มันเทื่อเดียวได้หมากได้ผลไปเลยครับ ล้นตลาดก็แจกพี่แจกน้องกินครับ นี่เพิ่นก็อันนั้นอีก พู้นผมจะซูมให้เบิ่งครับ ของเจ๊สอยคนสวยครับ เจ๊สอยคนสวย แฟนเพิ่นมาอยู่นั่นครับ นั่นก็ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกันครับ ผมซูมเบิ่งนะครับ ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกัน แต่ของเจ๊สอยคนสวยนี่ก็ใหญ่แล้วครับ ต้นจะใหญ่แล้ว แต่พอผมมาเบิ่งของท่านสมเจตครับ สวนของสมเจตครับ กลับมาสู่สวนของสมเจต ครับ ทำเป็นร่อง ร่องน้ำ แล้วก็มีสาย สายน้ำนี่เตรียมพร้อมไว้ถ้าหดครับ ปลูกต้นมะพร้าวทำให้เป็นซิกแซกครับ บ่ได้ปลูกเรียงกันแบบเสมอกันเลย ตึบไปเลยครับ แต่ปลูกให้มันเป็นซิกแซกเนาะ ปลูกสลับนะครับ ปลูกสลับพื้น ห่างอยู่ประมาณ 3 เมตรครับ ห่างต้นมะพร้าวต้นหนึ่งห่างอยู่ประมาณ 3 เมตร สังเกตเบิ่งแล้ว อ้าว มาถึงจุดนี้ก็ ขอโทษขออภัย มีผักบุ้ง มีน้ำครับ อันนี้ก็เป็นมูลสัตว์ โอ้ ร่องนี้น้ำเต็มครับ โอ้ เป็นดินทรายพัง พังเป็นพัง ต้นมะพร้าวก็เพิ่นได้รับแสงอาทิตย์ กำลังยืดขึ้นครับ ผมจะพาไปเบิ่งการติดตั้งท่อ ตั้งท่อ ตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพิ่นสูบน้ำใส่มันก็พังเนาะ เพราะว่าคันคูหน้าฝนมาก็อาจจะยุบไปหลายเติบครับ จากคลองสวยๆ นี่ก็สิพังลงไป เหลืออยู่คลองตื้นๆ แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะครับ ดินมันก็จะพังทลายลงไปเรื่อยๆ ครับ เป็นดินทราย แต่ว่ามันก็กักเก็บน้ำได้อยู่ครับ กักเก็บน้ำได้ อันนี้ก็น้ำท่วมครับ ฝนตกแฮงครับ แนมเบิ่งก็สมบูรณ์กันแทบทุกต้นครับ ต้นมะพร้าวหลังจากที่เพิ่นปลูกได้ประมาณบ่ฮอดอาทิตย์มั้งนี่ครับ เพิ่นลงมือปลูกนี่ พื้นที่เพิ่น ของสมเจตสิงห์ทองครับ โอ้ เพิ่นก็มีระบบน้ำเพิ่นครับนี่ พลังงานแสงอาทิตย์เจาะน้ำ ซับเมิร์สดูดขึ้น แล้วก็ปล่อยลงในร่อง ดึงขึ้นถังนำกระพองเลยครับนี่ เพิ่นจะมีถัง ดึงน้ำใส่ถังแล้วก็ปล่อย โอ้ เพิ่นเป็นช่างอันนั้นครับ ระบบปล่อยน้ำ โอ้ ระบบน้ำได้แล้วครับนี่ ถัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 เมตรครับ กักเก็บน้ำ ความสูง 5 เมตร แม่นบ่วะ ครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์สามแผงครับ โซลาร์เซลล์ ซับเมิร์สดูดน้ำ ลงต่อไว้ครับนี่ ต่อไว้ ไหลโจกๆ อยู่ครับ ก็ได้น้ำเลี้ยงต้นมะพร้าวนี่แหละครับ ต้นมะพร้าว ดำเนินการ หลังจากที่ว่าลงทุนนาทุกปีทุกปีครับ ไถหว่านข้าวปลูก ค่าไถ ค่ารถเกี่ยว เปลี่ยนเลยครับ ตัดสินใจเปลี่ยนที่นาเป็นที่สวนปลูกมะพร้าวน้ำหอมเลยครับ เปลี่ยนแล้วครับ สไตล์เพิ่น เปลี่ยนใหม่ ปรับปรุงใหม่ ก็จะมีหลายเจ้าอยู่ครับที่เปลี่ยนจากการทำนามาปลูกมะพร้าวน้ำหอม เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ เริ่มจะหลายที่หลายทางขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ผมก็จะให้เบิ่งการที่เพิ่นปลูกมะพร้าวเนาะครับ ปลูกแบบใดสไตล์ใด ปลูกต้นมะพร้าวให้มันล้มไปทิศตะวันออกครับ รับแสงขึ้นมา ล้มไปทางเดียวกันหมด แล้วก็สลับครับ ก็จะมาติดตามอีกเทื่อหนึ่งครับว่าขึ้นสูงกว้างส่ำใดครับ มาติดตามอีกเทื่อหนึ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะ พาซิ่งครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ